ต่อเลยนะครับ
อำเภอพระยืนค่ะ
พระยืน
อำเภอหนองเรือค่ะ
หนองเรือครับ
อำเภอชุมแพค่ะ
ขอเสียงด้วยนะครับขอเสียงด้วยนะเสียงด้วย
อำเภอสีชมพูค่ะ
เสียงด้วยครับนี่
อำเภอน้ำพองค่ะ อำเภออุบลรัตน์ค่ะ อำเภอบ้านไผ่นะคะ บ้านไผ่ด้านบนเลยนะคะ
ด้านบนเลยนะ
อำเภอกระนวนค่ะ
กระนวน
ซึ่งท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านเป็นนายอำเภอที่อำเภอนี้ด้วยนะคะอำเภอเปือยน้อยค่ะ อำเภอพลค่ะ อำเภอแวงใหญ่ค่ะ
แวงใหญ่ครับ
อำเภอแวงน้อยค่ะ อำเภอหนองสองห้องค่ะ อำเภอภูเวียงค่ะ
นี่นะ
อำเภอมัญจาคีรีค่ะ อำเภอชนบทค่ะ อำเภอเขาสวนกวางค่ะ และเราขออนุญาตให้ทุกอำเภอโบกธงนะคะเพื่อที่จะแสดงพลังของชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เชิญท่านพร้อมกันครับปลิวสวยเลยนะครับนี่นะครับเป็นภาพที่สวยงามทีเดียวนะครับ
ค่ะ นี่เป็นการจัดงานนะคะในส่วนของจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นความภาคภูมิใจของคนขอนแก่นที่เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะภาพบรรยากาศณศูนย์ประชุมเอกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราจะได้ถ่ายทอดสดผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะให้กับทุกท่านได้รับชมด้วยค่ะ เรียนท่านประธานในพิธีนะคะท่านจารุพงษ์ เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้จังหวัดขอนแก่นนั้นเราจัดโครงการจังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะและณโอกาสนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะนะคะได้ประจำอย่างแท่นเพื่อที่จะกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะ และหลังจากนั้นนะคะขอเชิญท่านชมวิดีทัศน์นะคะสรุปผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาเรียนเชิญค่ะ
จากสถานการณ์ในปัจจุบันยาเสพติดเข้ามาสร้างปัญหาให้กับสังคม จนสามารถพูดได้ว่า ไม่มีหมู่บ้านหรือชุมชนไหนปลอดยาเสพติด 100% รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้มองเห็นปัญหาที่นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น จึงได้กำหนดให้การแก้ปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายเร่งด่วนของประเทศไทย ที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหา จังหวัดขอนแก่น โดยการนำของนายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้มีการประกาศเจตนารมณ์จังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเมื่อวันที่ 28 มกราคม ปีพุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา และดำเนินโครงการจังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เน้นปฏิบัติการ 3 ด้าน ควบคู่กันไป ด้านการป้องกัน ปราบปราม และบำบัดรักษาดำเนินการในทุกกลุ่มเสี่ยง เพื่อให้กลับมาเป็นสีขาว ปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน การดำเนินโครงการจังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในระยะ 6 เดือนแรกของจังหวัดขอนแก่น มีผลดำเนินงานดังนี้ ด้านการป้องกัน ครัวเรือนสีขาวจังหวัดขอนแก่น มีครัวเรือนทั้งหมด 489,022 ครัวเรือน มีครัวเรือนที่ผ่านการประเมินของประชาคม เป็นครัวเรือนสีขาวแล้ว 250,494 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 51 ของครัวเรือนทั้งหมด หมู่บ้านชุมชนสีขาว จังหวัดขอนแก่นมีหมู่บ้านชุมชนจำนวน 2,518 หมู่บ้าน ผ่านการประเมินโดยประชาคม เป็นหมู่บ้านชุมชนสีขาวแล้ว 721 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 29 ของหมู่บ้านและชุมชนทั้งหมด ศาสนสถานสีขาวประกอบด้วยวัด 1,323 แห่ง มีการประเมินตนเองเป็นวัดสีขาวแล้ว 358 แห่ง โบสถ์คริสต์ 35 แห่ง ผ่านการประเมินจากคณะกรรมการ 18 แห่ง มัสยิด 5 แห่ง ผ่านการประเมินจากคณะกรรมการ 1 แห่ง รวมมีศาสนสถาน 1,363 แห่ง ผ่านการประเมินเป็นศาสนสถานสีขาวแล้ว 377 แห่ง ที่เป็นร้อยละ 29 ของศาสนสถานทั้งหมด โรงเรียนสถานศึกษา 1,367 แห่ง ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนสีขาว 520 แห่ง ที่เป็นร้อยละ 38 ของโรงเรียนสถานศึกษาทั้งหมด สถานประกอบการโรงงาน 360 แห่ง เชิญชวนจัดทำมาตรฐาน การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้ว 242 แห่ง สมัครรับการประเมินสถานประกอบการสีขาว มีเป้าหมาย 36 แห่ง ผ่านเกณฑ์การประเมิน 6 แห่ง ที่เป็นร้อยละ 17 ของสถานประกอบการโรงงานที่ร่วมโครงการ สถานบริการสีขาวได้กำหนดเป้าหมายสถานบริการ 53 แห่ง ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย 53 แห่ง ที่เป็นร้อยละร้อย อยู่ระหว่างการรับรองเป็นสถานบริการสีขาว ร้านเกมและร้านคาราโอเกะสีขาว มีเป้าหมาย 458 แห่ง ผ่านการประเมินเป็นร้านเกม ร้านคาราโอเกะสีขาว 312 แห่ง ที่เป็นร้อยละ 70 ของร้านเกมและร้านคาราโอเกะทั้งหมด หอพักสีขาวมีเป้าหมายดำเนินการ 181 แห่ง ผ่านการประเมินเป็นหอพักสีขาว 95 แห่ง คิดเป็น53%ของหอพักทั้งหมด เรือนจำสีขาว มีสถานที่จองจำกักขังเป้าหมาย 5 แห่ง อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอน รับรองเป็นพื้นที่สีขาว จากคณะกรรมการการประเมินผลภายนอก โรงพักสีขาวเป้าหมาย 26 แห่ง ประเมินตนเองเป็นโรงพักสีขาว 18 แห่ง อยู่ระหว่างการรับรองเป็นโรงพักสีขาว จากคณะกรรมการประเมิน ด้านการปราบปรามเครือข่ายการค้ายาเสพติดรายสำคัญระดับพื้นที่ 59 ราย คิดเป็น196% เกินเป้าหมายกำหนด 29 ราย สืบสวนปราบปรามการค้าและการแพร่ระบาดในพื้นที่ 654 คดี คิดเป็น80%ของเป้าหมาย 820 คดี ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ค้ายาเสพติด 399 ครั้ง คิดเป็น133% ของเป้าหมาย 300 ครั้ง ดำเนินงานด้านทรัพย์สินคดียาเสพติด 68 คดี 77 ราย คิดเป็น70%ของเป้าหมาย 110 ราย ยึดทรัพย์สินคดียาเสพติด 14 ล้านบาท คิดเป็น78%ของเป้าหมาย 18 ล้านบาท ทางด้านการบำบัดรักษา ค้นหาชักชวนผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาในระบบสมัครใจ 1,443 ราย คิดเป็น80%ของเป้าหมาย 1,800 ราย ค้นหาและชักชวนผู้เสพยาเสพติดเข้าค่ายบำบัดฟื้นฟู สมรรถภาพและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 1,060 ราย คิดเป็น71%ของเป้าหมาย 1,500 ราย นำผู้เสพยาเสพติดเข้ารับการบำบัดในระบบบังคับบำบัด 2,300 ราย คิดเป็น85%ของเป้าหมาย 2,700 ราย บำบัดรักษาผู้ต้องโทษที่ใช้ยาเสพติด 307 ราย คิดเป็น62%ของเป้าหมาย 500 ราย ติดตามดูแลช่วยเหลือฟื้นฟูพัฒนาผู้ผ่านการบำบัดรักษาทุกระบบ 4,190 ราย คิดเป็น65%ของเป้าหมาย 8,300 ราย ทั้งนี้จากการสำรวจความคิดเห็นและความพึงพอใจของประชาชนต่อการดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและการดำเนินโครงการจังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยสำนักงานสถิติจังหวัดขอนแก่นพบว่า ประชาชนมีความพึงพอใจต่อภาพรวมของการดำเนินการแก้ปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนของจังหวัดขอนแก่นโดยมีความพึงพอใจมากและมากที่สุดถึง 92.3% ชาวจังหวัดขอนแก่นทุกภาคส่วนมีความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างต่อเนื่องต่อไป โดยในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2556 จะมีการสรุปผลดำเนินงานในรอบ1 ปี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556
ค่ะที่จบลงไปนั้นนะคะเป็นวิดีทัศน์สรุปผลการดำเนินงาน 6 เดือนนะคะ โครงการจังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดค่ะ ในลำดับนี้ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะพร้อมกันที่แท่นกล่าวรายงานค่ะ